เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สามร้อยสามสิบสี่ สงครามไร้จำกัด หลังจากเขมือบกลืนสารละลายโอสถมากกว่า ยี่สิบ หน่วยมาตรฐาน หลี่เหยาก็ได้รับการรักษาเบื้องต้นเสร็จสิ้น อาการบาดเจ็บภายนอกส่วนใหญ่ทุเลาหายดีแล้ว ทว่าเหนือความคาดหมายก็คือ ผู้ที่รออยู่ด้านนอกกลับไม่ใช่คณะผู้แทนจากวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง แต่เป็นชนชั้นผู้นำกองทัพยศพลโทสองท่าน กับกลุ่มนายทหารที่มีสีหน้าไม่เป็นมิตรจำนวนหนึ่ง บรรดานายทหารของกองเรือที่ห้าจ้องมองหลี่เหยาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ กึ่งเจ็บแขน กึ่งระแวงระวัง ทำท่าราวกับว่ากำลังมองดูสัตว์อสูรระดับสูงที่ปลอมตัวเป็นมนุษย์ก็มีปาน หลี่เหยาพอล่วงรู้สักฐานะของแม่ทัพเฒ่าที่เบื้องหน้า หัวใจพลันเต้นระทึกดุจตีกอง มารดามันเถอะ คนผู้นี้ก็คือผู้บัญชาการกองเรือที่ห้า หนึ่งในยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุด และยอดแม่ทัพผู้กุมอำนาจของกองทัพสหพันธ์ กองเรือที่ห้า เป็นกองเรือที่เก่งกาจที่สุดในสหพันธ์ซิงเหยา ให้กำเนิดวีรบุรุษสงครามมากมายนับไม่ถ้วน เมื่อครั้งที่หลี่เหยายังเยาว์วัย มันมักจะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับการสู้รบอันอาจหาญทะยานฟ้าของกองเรือที่ห้า ผ่านทางเครื่องฉายภาพมายามือสองของมันอยู่เป็นประจำ นึกไม่ถึงว่าจะมีวันที่มันได้ทำศึกกับเรือรบของกองเรือที่ห้าจริงๆ ทั้งยังบุกฝ่าขึ้นเรือและปฏิบัติการปลิดศีรษะแม่ทัพเป็นผลสำเร็จ ชีวิตช่างอัศจรรย์พันลึกโดยแท้ แต่มันในยามนี้ไม่ใช่เด็กหนุ่มไม่รู้ความ ซึ่งไม่มีแม้แต่ความหวังที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเหมือนในครั้งนั้นอีกแล้ว ภายใต้การต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย และการฝึกฝนอันโหดร้ายทารุณ จิตวิญญาณของมันผ่านการเคี่ยวกรำนับไม่ถ้วน จนแกร่งกร้าวดุจโลหะผสมชั้นยอด แม้จะตกอยู่ภายใต้สายตาจับจ้องของสองแม่ทัพเฒ่า ผู้ทรงอิทธิพลและนายทหารระดับสูงที่ไม่เป็นมิตรอีกหลายคน มันยังคงยืดตัวตรงดุจคันทวน และรักษาความสงบเยือกเย็นเหมือนเช่นปกติ ท่าทีสงบเยือกเย็นเกินวัยของหลี่เหยา สร้างความประหลาดใจให้แก่สองแม่ทัพอาวุโสไม่น้อย เหยินซิงเป่ยจ้องมองด้วยสายตาประเมินอยู่เป็นเวลานาน ก่อนจะเอ่ยปากเป็นคนแรก สหายนักศึกษาหลี่เหยา ฝีมือของเจ้าในครั้งนี้ ชวนให้ผู้คนได้เปิดหูเปิดตานัก ไม่ทราบว่าเจ้ามีความเห็นต่อการต่อสู้ในวันนี้อย่างไร ใช่เห็นว่าเมื่อชุดรบผลึกวิเศษสามารถผลิตได้เป็นจำนวนมาก หรือหากว่าชุดรบผลึกวิเศษระดับสูงสามารถเพิ่มพลังได้มากขึ้นกว่านี้ เรือรบผลึกวิเศษก็สมควรถอยไปยังแถวสอง หรือแม้แต่ถอยตัวออกจากหน้าประวัติศาสตร์ได้แล้วหรือไม่ คำถามอันแหลมคมและตรงไปตรงมานี้ทำให้หลี่เหยาหลีตาแคบลงพร้อมกับสันศีรษะทันที ไม่ ข้าไม่เคยคิดว่าอาวุธวิเศษเพียงชนิดเดียวจะสามารถกำหนดผลแพ้ชนะของสงครามได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแม้แต่ชุดรบผลึกวิเศษซึ่งได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งอาวุธวิเศษก็ตามสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้เงื่อนปมสำคัญที่สุดอยู่ที่ตอนเริ่มต้นซึ่งข้าได้ปลอมตัวเป็นกระสวยบินพึ่งพิษเพื่อหลอกลวงระบบแยกแยะมิตรศัตรูของเรือรบผลึกวิเศษจนสามารถผ่านม่านพลังป้องกันเข้าไปได้จากนั้นจึงมีโอกาสบุกฝ่าไปยังมุมอับของปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอีจนกระทั่งทะลวงเข้าไปในเรือรบเป็นผลสำเร็จแต่หากเป็นการสู้รบในสมรภูมิจริงคิดหลอกลวงม่านพลังป้องกันของเรือรบไหนเลยจะง่ายดายถึงเพียงนั้นขอเพียงตั้งรหัสลับหรือใช้การตรวจจับทางชีวภาพเพื่อพิสูจน์ยืนยันว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์อสูรก็ยากที่จะ ปลอมตัวปะปนเข้าใกล้เรือรบได้ ต่อให้สามารถหลอกลวงม่านพลังป้องกันเรือรบได้สำเร็จแต่ในการสู้รบจริงไม่เคยมีเรือรบออกปฏิบัติการตามลำพังโดยรอบจะเต็มไปด้วยเรือรบน้อยใหญ่หลายสิบหรือหลายร้อยลำบริเวณที่จะเป็นมุมอับของการโจมตีมีน้อยมากทันทีที่ร่องรอยถูกเปิดเผยอาจต้องเผชิญกับปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอีนับร้อยกระบอกหาใช้แค่สิบสองกระบอกไม่ชุดรบผลึกวิเศษมีข้อดีของชุดรบผลึกวิเศษเรือรบผลึกวิเศษก็มีข้อดีของตัวเองซึ่งชุดรบผลึกวิเศษไม่อาจแทนที่ได้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเผชิญกับกองทัพสัตว์อสูรระดับต่ำจำนวนมหาศาลหากให้ผู้บำเพ็ญตนสวมชุดรบผลึกวิเศษรับมือกับพวกมันตามลำพังต่อให้เผาผลาญจิตวิญญาณจนหมดสิ้นจะสังหารพวกมันได้สักกี่ตัวกัน แต่หากเป็นเรือรบผลึกวิเศษก็สามารถใช้ปืนใหญ่ทลายฟ้าและปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอียิงกวาดล้างพวกมันทั้งกองทัพได้อย่างสะดวกสบายจากระยะห่างหลายสิบกิโลเมตรอาศัยทหารธรรมดาผู้หนึ่งเพียงแค่แตะนิ้วเหนี่ยวไกเบาๆก็สามารถปลดปล่อยการโจมตีอันรุนแรงสังหารสัตว์อสูรหลายสิบตัวในคราวเดียวระหว่างนั้นอาจยังมีเวลาจิบชาสักถ้วยด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าวันนี้ข้าจะสามารถบุกขึ้นไปบนเรือรบจอมคลั่งทลายคลื่นแต่ก็ไม่คิดว่าอาศัยชุดรบผลึกวิเศษเพียงอย่างเดียวจะสามารถปราบพิชิตโลกได้มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มีเพียงเรือรบผลึกวิเศษเท่านั้นที่จะทำได้ซึ่งชุดรบผลึกวิเศษไม่มีทางเลียนแบบได้ นอกจากนี้ในความเห็นของข้าชุดรบผลึกวิเศษและเรือรบผลึกวิเศษไม่ใช่คู่แข่งขันกันเสียหน่อยแต่เป็นคู่หูที่ดีที่สุดซึ่งมีแต่จะหนุนเสริมซึ่งกันและกันต่างหากการปรากฏขึ้นของชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากไม่เพียงแต่จะไม่ทำให้ศักดิ์ฐานะของเรือรบผลึกวิเศษลดต่ำลงเท่านั้นบางทีอาจจะยิ่งสนับสนุนให้แข็งแกร่งขึ้นเสียด้วยซ้ำ อ๋อ วาจาของหลี่เหยาทำให้บรรดาเจ้าหน้าที่ของกองเรือที่ห้าอดพยักหน้าเห็นพ้องด้วยไม่ได้แต่สำหรับเหยินซิงเป่ยประโยคสุดท้ายดึงดูดความสนใจของมันมากเป็นพิเศษจึงถามว่า เจ้าหมายความว่าอย่างไร หลี่เหยากล่าวอย่างเคร่งขรึมจริงจัง ที่ผ่านมากองเรือรบของสหพันธ์มักจะถูกจัดให้อยู่หลังแนวป้องกันทางเหนือไม่อาจล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตมืดมนได้ในแง่หนึ่งเป็นเพราะสภาพอากาศที่เลวร้ายอย่างสุดขั้วในอาณาเขตมืดมนหากเผชิญกับความปั่นป่วนของกระแสพลังปราณเข้าก็มีโอกาสที่เรือรบจะพังพินาศผู้คนล้มตายอีกทางหนึ่งเมื่อคำนึงถึงเผ่าพันธุ์อสูรอันร้ายกาจที่อาละวาดอยู่ในส่วนลึกของอาณาเขตมืดมนพลังป้องกันภายในเรือรบก็นับว่ายังอ่อนแอเกินไปเหมือนเช่นที่ข้าทำในครั้งนี้หากมีศัตรูเข้มแข็งบุกเข้ามาภายในเรือก็อาจจะตามมาด้วยหายนะครั้งใหญ่ เหยินซิงเป่ยยอมรับอย่างตรงไปตรงมา มิผิดอย่างที่เราทุกคนร่วมทราบกันดีกองทัพจะรับบทบาทเป็นปราการป้องกันหลักส่วนผู้บำเพ็ญตนรับหน้าที่จู่โจมเพราะในกองทัพประกอบด้วยทหารธรรมดาจำนวนมากเกินไปแม้แต่ในเรือรบผลึกวิเศษทหารส่วนใหญ่ก็เป็นคนธรรมดาในกรณีที่ถูกยอดฝีมือเผ่าพันธุ์อสูรที่ร้ายกาจบุกรุกเข้ามานับเป็นเรื่องที่น่าปวดเศียรเวียนเกล้ายิ่ง หลี่เหยาพยักหน้ากล่าวต่อไปว่าเหมือนเช่นในครั้งนี้บนเรือจอมคลั่งทลายคลื่นมีผู้บำเพ็ญตนประเภทวรยุทธ์เพียงไม่กี่สิบคนและทั้งหมดมีพลังฝึกปรืออยู่ในด่านเหลียนชีระดับกลางหรือระดับต่ำเท่านั้นขอเพียงมีชนชั้นแม่ทัพอสูรรอบเข้ามาสองสามตนก็จะเป็นปัญหาใหญ่แล้วอย่างไรก็ตามหากผู้บำเพ็ญตนประเภทวรยุทธ์เหล่านี้ล้วนแต่สวมชุดรบผลึกวิเศษเล่ามิใช่ว่าจะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถของการป้องกันภายในเรือให้แข็งแกร่งขึ้นอีกมากหรอกหรือ เหยินซิงเป่ยงงงันวูบจากนั้นสีหน้าทอแหววคุ้นคิดหลี่เหยาแย้มยิ้มพลางกล่าวว่าที่ผ่านมาในเรือรบไม่ได้ติดตั้งชุดรบผลึกวิเศษเพราะว่าชุดรบผลึกวิเศษมีราคาแพงเกินไปชุดรบผลึกวิเศษเพียงชุดเดียวอาจมีราคาแพงกว่ากระสวยสงครามผึ้งพิษสิบกว่าลำรวมกับหุ่นรบสัตว์สงครามทั้งหมดเสียอีกแต่หากเป็นชุดรบกระดูกทมิฬก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วด้วยราคาเพียงเท่านี้ต่อให้ท่านกัดฟันซื้อสักหลายสิบชุดยังคงไม่เหลือบากว่าแรงใช่หรือไม่ด้วยวิธีนี้ระบบป้องกันภายในเรือรบผลึกวิเศษก็จะแข็งแกร่งขึ้นอีกมากถึงยามนั้นมิใช่ว่าสามารถเข้าร่วมเป็นฝ่ายบุกจู่โจมได้แล้วหรอกหรือในทางกลับกันชุดรบผลึกวิเศษแม้จะสารพัดประโยชน์แต่ก็เป็นอาวุธวิเศษที่ซับซ้อนมากมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดความเสียหายในสนามรบ นอกจากนี้ชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากยังมีปัญหาเรื่องการสำรองพลังงานทำให้ระยะเวลาการทำงานไม่ยาวนานนักพวกมันทั้งหมดล้วนแล้วแต่ขาสั้นดังนั้นรัศมีการสู้รบของพวกมันไม่อาจกว้างเกินไป ในเวลาเช่นนี้พวกมันย่อมต้องการฐานทัพเคลื่อนที่เพื่อสนับสนุนการซ่อมแซมและจัดหาเสบียงบำรุงยังจะมีสิ่งใดเหมาะสมกับภารกิจนี้มากไปกว่าเรือรบผลึกวิเศษอีกเล่าดังนั้นในความเห็นของข้าแม้ว่าชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากจะพังงาดขึ้นในกองทัพแต่เรือรบผลึกวิเศษก็จะไม่ถดถอยไปยังแถวที่สองอย่างแน่นอนเรือรบผลึกวิเศษในอนาคตมีความเป็นไปได้มากที่จะผสานรวมบทบาทหน้าที่สามประการ หนึ่ง คือเคลื่อนย้ายกำลังพล สอง คือสนับสนุนการรบด้วยอาวุธอานุภาพการยิงระยะไกลและ สาม คือเป็นฐานทัพซ่อมบำรุงช่วยสนับสนุนเสบียงและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ารวมกับสงครามเชิงรุกอย่างเต็มภาคภูมิ ถึงตอนนี้เหยินซิงเป่ยตกตะลึงอย่างแท้จริงเพ่งมองหลีเหยาเป็นเวลานานก่อนจะถามว่าสหายนักศึกษาหลีเหยาแนวคิดที่เจ้าเพิ่งกล่าวมา เป็นเจ้าคิดขึ้นมาด้วยตัวเองหรือไม่ หลีเหยาหน้าแดงสั่นศีรษะอย่างรวดเร็ว หามิได้นี่เป็นผลมาจากการปรึกษาหารือในโครงการกระดูกทมิฬของเรารวมกับเหล่าอาจารย์และนักศึกษาที่มีประสบการณ์ทั้งหมดของภาควิชาวรยุทธ์แห่งวิทยาลัยการสงครามตาห่วงโครงการกระดูกทมิฬถือเป็นโครงการทองคำของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเราทุกคนหวังว่าทางกองทัพจะซื้อชุดรบกระดูกทมิฬเป็นจำนวนมากโดยทั่วไปหากมีเวลาว่างเรามักจะจัดประชุมหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์การใช้งานชุดรบกระดูกทมิฬดูว่าจะหาทางใช้งานร่วมกับอาวุธวิเศษอื่นๆได้อย่างไรนอกจากกองทัพแล้วกองเรือรบก็สามารถเป็นลูกค้าของเราเช่นกันและหวังว่าจะเสนอขายชุดรบกระดูกทมิฬให้แก่ท่านผู้บัญชาการเหยินด้วยดังนั้นตั้งใจค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับวิธีการผลึกกำลังต่อสู้ของชุดรบผลึกวิเศษและเรือรบ เหยินซิงเป่ยอดหัวเราะไม่ออกมาได้ นอกเหนือจากวิทยาลัยการทหารที่หนึ่งแห่งสหพันธ์แล้ววิทยาลัยการสงครามต้าห่วงนับเป็นหนึ่งในเก้ามหาวิทยาลัยชั้นยอดที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพมากที่สุดทั้งสองฝ่ายมักจะปฏิบัติการภารกิจร่วมกันอยู่เป็นประจำสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาจากภาควิชาวรยุทธ์และภาควิชาแพทยศาสตร์ของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงกองทัพคือจุดมุ่งหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกมันแม้แต่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเนื่องจากพวกมันเดินไปในวิถีทางของฝ่ายรากหญ้าซึ่งไม่ได้รับการต้อนรับจากที่อื่นจึงมักเลือกที่จะเป็นนักหลอมสร้างของกองทัพเช่นกัน ดังนั้นวิทยาลัยการสงครามตาห่วงกับกองทัพมีความเกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออกความสัมพันธ์ลึกล้ำกว่าค่ายสำนักอื่นการที่พวกมันจะสามารถระดมกำลังความคิดและสรุปเป็นแนวคิดกลยุทธ์ในเชิงลึกเช่นนี้ออกมาได้หาใช่เรื่องน่าแปลกใจอันใด สหายนักศึกษาหลีเหยา คงต้องบอกว่าทั้งเจ้าและชุดรบกระดูกทมิฬสร้างความประทับใจให้แก่ข้าไม่น้อยข้าจะลองพิจารณาข้อเสนอของเจ้าอย่างจริงจังไม่แน่ว่าในสักวันหนึ่งบนเรือรบของกองเรือที่ห้าจะเต็มไปด้วยชุดรบกระดูกทมิฬเรือรบและชุดรบผลึกวิเศษจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันรวมเข่นฆ่าศัตรูให้สิ้นซาก หลังจากทิ้งประโยคที่เป็นดังคำมั่นสัญญาเอาไว้เหยินซิงเป่ยและเจ้าหน้าที่กองเรือที่ห้าก็จากไปในลักษณะนี้เองในห้องรับรองเหลือเพียงหลีเหยาและซางกวนเชออีกหนึ่งแม่ทัพผู้เรืองอำนาจสีหน้าท่าทีของซางกวนเชอเห็นได้ชัดว่าเป็นมิตรกว่ามากซางกวนเชอเป็นฝ่ายชุดรบผลึกวิเศษที่หัวรุนแรงที่สุดการแสดงอันตการตาของหลีเหยาในวันนี้ยอดเยี่ยมเกินจะคาดฝันรอให้มันรายงานผลการซ้อมรบและกระบวนการทั้งหมดขึ้นไปเสียก่อนรับรองว่าทางเบื้องบนจะต้องรีบอนุมัติงบประมาณที่มากพอสำหรับสร้างกองทัพชุดรบผลึกวิเศษได้ไม่น้อยกว่าสิบหน่วยทัพอย่างแน่นอนมันมองดูหลีเหยาด้วยรอยยิ้มรู้สึกยิ่งมองก็ยิ่งนึกรักใคร่เอ็นดูเด็กหนุ่มที่ผุดเด่นขึ้นมาราวกับดาวอสูรผู้นี้ในขณะเดียวกันหลีเหยาเองก็กำลังคิดทบทวนเรื่องราวของบุคคลตรงหน้า ผู้บัญชาการสูงสุดแห่งศูนย์ปฏิบัติการพิเศษกองทัพสหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักวิจัยยุทธศาสตร์สงครามไร้จำกัด สงครามไร้จำกัดมันคืออะไร สังเกตเห็นความสงสัยของหลี่เหยาสางกวนเชอยิ้มพลางอธิบายว่า สิ่งที่เรียกว่าสงครามไร้จำกัดคือไม่สนใจกรอบกฎเกณฑ์อันใดสามารถกระทำการที่เหนือสามัญสำนึกทุกประเภทใช้ทุกวิถีทางเพื่อทำลายล้างศัตรูให้จงได้หรือเรียกอีกอย่างว่าสงครามนอกรูปแบบอันที่จริงเมื่อคู่นี้เจ้าเพิ่งใช้เล็กพิชิตใหญ่อาศัยชุดรบผลึกวิเศษเพียงชุดเดียวสยบเรือรบทั้งลำก็เรียกได้ว่าเป็นสงครามนอกรูปแบบชนิดหนึ่งส่วนกลยุทธ์ปิดศีรษะแม่ทัพที่เจ้าใช้ก็ถือเป็นตัวอย่างที่พบเห็นได้มากที่สุดในการทำสงครามไร้จำกัดการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพสหพันธ์และคลื่นสัตว์อสูรถือว่าอยู่ในขอบเขตของสงครามปกติเป็นสงครามตามรูปแบบแต่การต่อสู้ระหว่างผู้บำเพ็ญตนและเผ่าอสูรระดับสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับชั้นที่สูงกว่าด่านจูจีและแม่ทัพอสูรขึ้นไปย่อมไม่อาจติดอยู่ในข้อจำกัดของสงครามตามรูปแบบอีกต่อไปแต่จะต้องใช้ความคิดที่หลุดพ้นจากข้อจำกัดทลายกฎเกณฑ์ทั้งมวลเพื่อแสวงหาชัยชนะ ยกตัวอย่างเช่น เผ่าอสูรอาจจะส่งยอดฝีมือระดับราชาอสูรหรือแม้แต่จักรพรรดิอสูรผ่านรูหนอนพิเศษขนาดเล็กที่ซ่อนเร้นอย่างดี หาโอกาสลอบสังหารประธานสภาของสหพันธ์สิงเหยาเราโดยตรง เจ้าจะว่าอย่างไร หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง เผ่าพันธุ์อสูรอาจจะหาทางปล่อยแมลงอสูรรบกวนสัญญาณจำนวนมากเข้ามาในภพกำเนิดสวรรค์ของเรา หาโอกาสแทรกแซงเครือข่ายวิญญาณ และหากร้ายแรงก็อาจถึงขั้นทำลายเครือข่ายวิญญาณโดยสิ้นเชิง ทำให้การสื่อสารของเราเป็นอัมพาต ถึงตอนนั้นระเบียบทางเศรษฐกิจและสังคมของสหพันธ์ซิงเหยาจะยังรักษาเอาไว้ได้อีกหรือ จะเป็นอย่างไรหากมียอดฝีมือเผ่าอสูรจำนวนมากปลอมตัวเป็นมนุษย์ สวมรอยสักฐานะรอปะปนเข้ามาในภพกำเนิดสวรรค์เรากระทั่งขึ้นยึดครองตำแหน่งระดับสูงในสหพันธ์ เช่นนั้นเราจะมีวิธีการใดที่จะทลายออกจากกรอบกฎเกณฑ์ดั้งเดิม เพื่อลอบเข้าไปก่อกวนและบ่อนทำลายภพอสูรโลหิตบ้าง เราจะแซงปลอมแปลงรูปโฉมเป็นเผ่าพันธุ์อสูรและปะปนเข้าไปในภพอสูรโลหิตได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้ล้วนอยู่ในขอบเขตการศึกษาวิจัยของสำนักวิจัยยุทธศาสตร์สงครามไร้จำกัด แล้วอย่าได้เข้าใจว่าคราแซงกล่าวเกินจริงเพื่อขู่ขวัญเจ้า ซึ่งความจริงทุกอย่างที่ข้ากล่าวมาล้วนเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วทั้งสิ้น หลี่เหยาตะลึง มีจอมอสูรยอดฝีมือจากเผ่าอสูรลอบเดินทางผ่านรูหนอนขนาดเล็ก เพื่อลอบสังหารประธานสภาของสหพันธ์ มีสายลับเผ่าอสูรจำนวนมากปลอมปนเข้ามาในหมู่มนุษย์ และกระทั่งได้ดำรงตำแหน่งระดับสูง สงครามไร้จำกัด ฟังดูน่าตื่นเต้นเร้าใจยิ่งกว่าสนามรบแนวหน้าเสียอีก